เขาบอกแล้วแกมันทำร้ายปอดครับนะ โอ้ แต่คิดถึงเธอตลอดเลยสิ มันทำร้ายใจ
นอกจาก
พ่อใหญ่สำริดครับเนาะ อันนี้ครับ วันนี้ก็สวัสดีช่วง 2 โมงเช้าโดยประมาณการครับเนาะ สวัสดีสุภาพบุรุษหน้าตาดี ฟังพ่อใหญ่สำริดไปนำครับเนาะ สวัสดีสุภาพสตรีหน้าตาสวยๆ ครับเนาะ สวัสดีทุกคนที่เคยรวย เตะแม่งทิ้งความเฮงซวยในปีนี้ครับเนาะ ปาดโธ่ครับนี่ครับ โอ้ ขอสเป็นตาดำทำทาเลาะ โอ้ แม่สาวน้อย นี่แหละครับเนาะ
ก็เป็นเรื่องของ
โควิดมันทำร้ายปอดอีกรอบครับเนาะ แต่คิดถึงเธอตลอดนี่สิ แม่มันทำร้ายใจ
ถ้าไม่ยุบสภาก็มีอยู่
นี่ครับ ต้มอึ่งครับเนาะ โอ้ เขาเรียกว่าต้มเป็ด หรือไม่ก็ต้มเป็ดปลาไหลครับเนาะ อ้าย นี่ครับเนาะ ข้าวเช้าครับ ซิกเนเจอร์ประจำวันนี้ก็ว่าได้ครับ นี่ครับ ต้มเป็ด เขาเรียกว่าต้มอึ่งแซ่บๆ เมื่อคืนฝนตกหนักครับเนาะ
สองคน
นี่ครับ ลุยท่งลุยท่า หายากหากินตามสไตล์ของเก่าครับ วันนี้ก็ได้มีปลาไปขาย มีเห็ดไปขาย มีอึ่งนี่ไม่ได้ขายนะครับ
ขับไล่อยู่ดี เพราะว่า
ขายนี่มีปลา มีเห็ด
พูดตรงๆ แบบ
มีหนู นี่มีสามอย่างวันนี้ครับ ก็ได้วันนี้
ออกจากตรงนั้นมาแล้ว
รายได้กระเป๋า 203 ได้ 400 เกือบ 400 บาทครับนะ โอ้ ก็เบาๆ ชิวๆ ยังไม่ค่ำเลยนะ 400 ละ
ถ้ายังเป็นขั้วเก่าขั้วเดิม
สนใจว่าสาวสำนายมาเริ่มกัดก้อนกินกับพี่ครับนะ คบกับพี่รับรองสไตล์หีไม่มีขาดครับนะ
พี่น้องมีความคิดเห็นต่าง
ปะโถ ไม่ได้เข้าไอ้ก็รอ โอ้ สาวน้อย นี่ครับ
มีใครคิดไปไกลถึง
นี่ครับ ต้มอึ่งครับ อึ่งแม่ไข่ครับเนี่ย โอ้ย ฝนตกเมื่อคืนตกหนักครับ ที่บ้านคุณฝนตกหนักหรือเปล่าครับ
อย่าคิดไกล
เครื่องพายุเข้าครับ
แต่ผมไม่อยากให้มีนะครับ นายกพระราชทานนี้ผมไม่อยากให้มี
นะครับ พี่เขาครับผม โอเคนะครับ ยังไงก็
หรือบางคนคิดไปไกล
มาครับ มา มา มา
ตาไตรรัตน์
ไม่ได้แก่อย่างดีตัวนี้
ครับ เห็นหมูหน้าคนมากครับผมเนาะ กินก่อนแล้วกันครับ หมู
เอาเด้อ
คือได้อึ่ง เห็ดคืออะไร เห็ดเน่ากัน
ปฏิวัติผม
เพิ่นเอามาไหมครับ ผมไปเก็บมาเมื่อคืนนี่ครับ ตัวนี้ครับ อันนี้แม่เพิ่นเอามาใส่เพิ่นเห็ดไอ้นี่มันจะเป็นเห็ดเผิ่งนี่ ไอ้เห็ดไอ้หินแฮดครับ
ถ้าไม่ยุบ
ไม่ครับ มากินกับผมปะ
กิน กิน
พอดีครับ โอ้ย คัน
กินเลย
ว่ามาผมสิเอาหนูให้กินแล้วครับ วันนี้หนูโลนึงผมเอาไปขายเพิ่น
เท่านี้แหละ
กินเลย กินเลย
ไม่มีทางเลือกครับพี่น้อง
มาครับพี่เขาครับ
มีอยู่แค่นี้เท่านั้นเอง
กินแล้ว กินแล้ว
อันนี้อะไรครับ
เอาละ
ไปเก็บใส่กันเถอะ
อันนี้อีแม่เพิ่นเอามาใส่บ่ครับ เห็ดนี่เนี่ย ผมไปเก็บมาเห็ดพวกเห็ดหมู่นี่ครับ
เห็ดนี่ตัวมันนี่
ตบมือครับผม เอาให้ซิมจะคำเลยครับ เอากิน
ซิมอยู่ ซิมอยู่ ต้มอึ่ง
มาครับ มา นี่ครับ หมู่หน้าหมู่เพิ่นมาเยี่ยมมายามครับเนาะ โอ้ ผมก็จะลงรายการลงช่องสักหน่อยนี่ครับ เพิ่นมาเยี่ยมมายามหมู่ข้าง หัวข้างเพิ่นอีพ่อครับผม
นี่ อัน
สส มันก็ต้องมี
คันรู้จักเพิ่นสิมานี่ครับ ผมจะเอาหนูไว้หา ผมไปได้หนูมาโลนึงครับผมเนาะ แซ่บครับ
โอ้ ฝีมือเถอะต้มอึ่ง
เพิ่นต้มแล้ว ผมบ่ได้ต้มแล้ว
ถ้าไม่มีรัฐบาล
มาครับ พอดีขายหนูขาย
มันก็จะเป็น
ปลาขายหยังได้ก็ได้ซื้อเหล้ามาครับนี่ครับ
เผด็จการนะพี่น้อง
เอาปลาใส่หั่น
ปลาไปไต่มื้อคืนนะครับ
อุ้ย คือสิได้หลาย
ปลาซิวก็มีนะครับ มื้อคืนนี้มันลงท่ออยู่หนองใหญ่ครับ เป็นปลามันลงท่อปลาซิวไหม ผมได้วิ่งไปสอนมาได้ถุงหนึ่งบักใหญ่ครับ นี่ บัดก้อยกินครับ
เพื่อที่จะบริหารประเทศชาติ
ครับผม
พี่น้องที่จะสนับสนุน
ยังไงขอจบรายการไปก่อนนะครับ ต้อนรับแขกก็นะ ได้แขกผู้ที่พอครับเนาะ เป็นพวกขายไปขายงัวขายควายเพิ่นนะครับเนาะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพ สุขภาพเป็นห่วงเป็นใยคือเก่าครับ ต้มอึ่งครับเนาะ อึ่งแม่ไข่ โอ้ เป็นตาแซ่บขนาดนัก โอ้ ไม่ได้กินเลยครับเนาะ รับแขกก่อนนะ เขาเรียกว่าเอนเตอร์เทนนะครับ ผมเป็นเด็กเอ็นนะครับนี่
เรื่องภายในผู้หญิงครับ
ก็จะจากกันไปดูแลสุขภาพจิตสุขภาพใจ เป็นห่วงเป็นใยทุกคนคือเก่าครับ
คนเฒ่าคนแก่
ไอ้กันรอ โอ้ย
ก็จะมี